ก็แค่เอามาถูเนี่ย เอามาถูถูถูเห็นไหมเนี่ย เกลี้ยงเลย <laughs> ดีมากเกลี้ยงเลย โอ้โหหล่อเลยเหลือเขานิดนึงนะให้เข้มๆหน่อย แต่ตรงเนี้ยดูสิ เกลี้ยงไปหมดเลย แล้วครับนี่คือเครื่องโกนหนวดอัตโนมัติที่กำลังมาแรงนะครับ แล้วโกนดีดี enchen K8 ครับ เปิดดูข้างในกันก่อนนะครับ จะบอกวิธีใช้ครับ อันดับแรกครับมีคู่มือนะฮะ นี่ดูครับพระเอกของเขาโอ้โห สวยไหมครับ ประมือ มาแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวที่นะครับใส่สายชาร์จนะครับ ตอนนี้ก็จะปิดเอาไว้นะ เพื่อที่จะกันน้ำรุ่นนี้กันน้ำได้นะครับผม จะมีฝาอยู่ด้านบนนะครับทำแบบนี้ครับ เมื่อกดขึ้นนะครับ เครื่องจะทำงานทันทีครับเขาจะมีตัวที่มันเป็นนะครับ ใบมีดนะครับ ใบมีดจะอยู่ข้างในนี้นะครับ มือสัมผัสได้ไม่เป็นอันตรายนะครับ รุ่นนี้ที่ชอบก็คือมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับแล้วกดลงไปทีนึงเนี่ยคือการปิดนะครับแล้วก็ปิดฝานะครับ เพื่อป้องกันสิ่งอะไรที่มันแปลกปลอมเข้าไป คราวนี้เวลาที่เราใช้อยู่นะครับเนี่ยใช้อยู่เฮ้ยมันไอเศษต่างๆที่มันเข้าไปอยู่เนี่ยจะออกมายังไงใช่ไหมครับ ก็เพียงแค่ครับ ดึงออกเลยนะครับ นี่เราจะเห็นตัวข้างในของเขาเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ปัดทำความสะอาดออกได้โดนน้ำได้นะครับไปตากให้แห้งนะครับนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็เอามาเข้ามาคืนนะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ ปิดเครื่องเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาซะ เท่านี้ก็เป็นอันใช้งานได้เรียบร้อยครับสำหรับ enchen K8 นี่ฮะ ก็สายชาร์จ Type C แถมให้นะครับ แล้วก็ตัวทำความสะอาดนะครับ ใครสนใจก็กดที่ตะกร้าครับ ประมือวู้ฮู้